นึง ว้าย สักครู่นะคะ FC อันนี้ไม่ดังถูกเหรอ จะตักน้ำรดได้ยังไงทีนี้ ฮะ มันไม่มีที่ตักน้ำ เดี๋ยวทีนี้มันก็หิ้วไกลอ่ะ ที่ตักน้ำมันไกลค่ะ FC ขอบคุณค่ะ คุณวาลิศคุณวิรุธนะคะ สวัสดีลูกข้าวเหนียวคุณวาลิศนะคะ ขอบคุณค่ะ นี่นะคะ คุณลูกข้าวเหนียวสวัสดีค่ะ คุณ BBNN สวัสดีจ้าแอดเฟื่องดูโฆษณาให้จนจบจ้า ทนายสักกรินสวัสดีนะคะ ขอบคุณค่ะ คุณศรีวานสวัสดีค่ะ ทนายสักกรินสวัสดีค่ะ ทนายสักกรินสวัสดี FC ลุงพลป้าแตน อย่าลืมสนับสนุนสั่งซื้อสินค้าทีพีสกินนะครับ ขอบคุณค่ะ ในนามช่องเฟื่องบุญชูชาแนลด้วยนะคะ โอ้แล้วเฟื่องจะตักน้ำยังไงแม่ดาเล่นปลูก นี่นะคะ แม่ดาปลูกรอบนี้หมดเลย ทีนี้ตักน้ำมันก็ยาก ถ้าเราไปตักนั่นนะคะ ดูจุดนั้นนะคะ เนาะถ้าจุดนั้นมา ทีละกระป๋อง มันก็เสียเวลามากนะคะ FC เดินไปเดินมาเนาะเพราะตรงนี้เฟื่องตักไม่ถึงอยู่แล้วนะคะ โอ้แม่ดาเล่นปลูกแบบ รอบเลยนะคะ ไม่มีที่จะเดินเข้าเลยนะคะ นี่เห็นไหมคะ ตรงฟางอะ่ะ มันก็ดีนะคะที่ปลูกนะคะเนาะ FC เนาะแต่ว่าน่าจะเว้นที่ให้เราเดินมั่งเนาะ ทีนี้ก็ตักน้ำเฟื่องก็ตักไม่ถึงแล้วค่ะ นี่ถ้าเราไปตักมันก็เสียเวลาเดินไปเดินมาเนาะ แล้วมันลงยากค่ะ ดินมันแฉะด้านล่าง เพราะว่ามันชื้นไง FC